พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุ่งใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ พา ให้ พา ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนวิชาพละนะครับ ในคาบเรียนนี้ครับเราจะเรียนเรื่องเทเบิลเทนนิสนะครับ สอนโดยมาสเตอร์ YURANAN งามนินนะครับ นักเรียนเรามาดูกฎกติกากีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนเรามาดูอุปกรณ์การเล่นของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เรามาดูภาพที่หนึ่งนะครับ โต๊ะเทเบิลเทนนิสนะครับ มีความกว้างของโต๊ะห้าฟุตนะครับ ความยาวของโต๊ะเก้าฟุตครับ แล้วก็ความสูงของโต๊ะ สองจุดห้า ฟุตนะครับ เรามาดูภาพที่สองนะครับ ลูกเทเบิลเทนนิสนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สองจุดเจ็ด กรัมนะครับ จะมีสีส้มกับสีขาวนะครับ เรามาดูภาพที่สามต่อเลยนะครับ ตาข่ายเทเบิลเทนนิสนะครับ จะมีลักษณะขึงตึง ความสูงประมาณ หก นิ้วนะครับ ส่วนภาพที่สี่นะครับ ไม้เทเบิลเทนนิส หรือว่าไม้ปิงปองที่เราเรียกเองนะครับ จะมีรูปร่างขนาดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่วัสดุที่ใช้จะต้องเป็นเนื้อไม้ธรรมชาติ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ หน้าไม้จะต้องแบนเรียบและแข็งแรงนะครับ จะมีทั้งด้านสีดำแล้วก็ด้านสีแดงนะครับ เรียนเรามาดูลักษณะวิธีการจับลูกเทเบิลเทนนิสที่ถูกวิธีนะครับ เรียนเรามาดูภาพที่หนึ่งนะครับ การจับลูกเทเบิลเทนนิสที่ถูกวิธีนะครับ ควรวางลูกเทเบิลเทนนิสไว้บริเวณกลางฝ่ามือนะครับ ไม่ควรงุ้มมือหรือใช้นิ้วจับลูกไว้นะครับ เรียนเรามาดูลักษณะการจับลูกเทเบิลเทนนิสที่ผิดวิธีนะครับ อย่างภาพที่หนึ่ง ลูกเทเบิลเทนนิสไม่อยู่กลางฝ่ามือนะครับ ผิดวิธีนะครับ รูปที่สอง ลูกเทเบิลเทนนิสไม่ควรจับในลักษณะนั้นนะครับ จะผิดวิธีนะครับ รูปที่สาม ไม่ควรห่อมือหรือว่างุ้มมือนะครับ จะทำให้ผิดวิธีนะครับ นักเรียนเรามาดูกติกาการเสิร์ฟของกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ นักเรียนเรามาดูภาพด้านบนนะครับ ในขณะทำการเสิร์ฟลูกปิงปองจะหยุดนิ่งนะครับ และมือที่วางอยู่บนลูกปิงปองนะครับ จะอยู่เหนือโต๊ะตลอดเวลานะครับ อันนี้ถูกวิธี ส่วนภาพด้านล่าง มือต่ำกว่าโต๊ะจะเสียคะแนนทันทีนะครับ อันนี้ผิดวิธีนะครับ นักเรียน ต่อมานะครับ นักเรียนเรามาดูการส่งและรับลูกที่ถูกวิธีนะครับ เรามาดูภาพที่หนึ่งนะครับ ลูกเทเบิลเทนนิสต้องวางเป็นอิสระอยู่บนฝ่ามือนะครับ โดยแบมือออกลูกจะต้องนิ่ง โดยลูกนั้นจะต้องอยู่หลังเส้นสกัดนะครับ และอยู่เหนือระดับพื้นผิวของโต๊ะนะครับ นักเรียนเรามาดูรูปที่สองนะครับ ในการส่งลูกนะครับ ผู้ส่งจะต้องโยนลูกขึ้นข้างบนด้วยฝ่ามือนะครับ ให้ใกล้เคียงกับเส้นที่ตั้งฉากและสูงจากจุดที่ออกจากฝ่ามือนะครับ ไม่น้อยกว่า สิบหก เซนติเมตร โดยโยนขึ้นไปแล้วนั้น จะต้องไม่ให้เป็นลูกที่หมุนด้วยความตั้งใจนะครับ ดูภาพที่สามนะครับ นักเรียน ผู้ส่งจะตีลูกได้ขณะที่ลูกเทเบิลเทนนิสได้ลดระดับลงแล้วจากจุดที่สูงแล้ว เพื่อให้กระทบกับแดนผู้ส่ง ก่อนที่จะข้ามหรืออ้อมตะข่ายนะครับ ไปกระทบกับแดนฝ่ายผู้รับนะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนเรามาดูลำดับการเล่นนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มาดูภาพที่หนึ่งนะครับ นักเรียนประเภทเดี่ยว ฝ่ายส่งได้ส่งอย่างถูกต้อง ฝ่ายรับจะตีโต้กลับไปอย่างถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นฝ่ายส่งและฝ่ายรับนะครับ จะผลัดกันตีโต้นะครับ นักเรียนเรามาดูภาพที่สองนะครับ ประเภทคู่นะครับ ผู้ส่งลูกของฝ่ายส่งนะครับ จะส่งลูกไปยังผู้รับ ผู้รับของฝ่ายรับจะตีลูกกลับมานะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติมีฝั่ง A กับฝั่ง B ตีโต้กันนะครับ ถ้าฝั่ง A ตีมาให้ฝั่ง B แล้ว ฝั่ง B จะต้องเปลี่ยนคนรับเป็นตัว A นะครับ ก็คือสลับกันตีนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ นักเรียน